เนี่ย เฮ้ยตกใจ อ้า เฮ้ยฉันกำลังแกว่งถุงอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะให้เลือกเหรอว่าจะเอาอะไรไปเอาเป็นว่าฉัน
อันนั้นของงอบ <laughs> อันนั้นนะของพี่เอข้างหลังอะ
เอ้า แล้ว นายรู้ได้ยังไงอ่ะ
ทำไมก็งอบเอาของพวกนี้มา
นาย นายรู้ได้ไงว่าฝั่งไหนของนายฝั่งไหนของฉันน่ะ
ก็มันเรียงคนนี่ไง
ดูยังไงวะ นายเอาอะไรไปบ้างฉันหยิบของนายได้ฉันขโมยของนายก่อนเลยอันดับแรก
<laughs>
เฮ้ยเรือจะอยู่ตรงไหนฉันยังไม่รู้เลยอ่ะ นี่แน่ อย่าเชียร์นะ
เดี๋ยวยิงก็ตำรวจก็มา
อ่านายยิงทำไมตำรวจไม่มา
<laughs> ก็ใส่เก็บเสียงนี่ไง
หรอทำไมเก็บเสียงพี่ไม่ได้มันเสียงดังอ่ะ
<laughs>
ก็เหมือนกันนะนะ
ไม่เห็นดัง
ก็คิดว่าอย่างเงี้ยคือดังสุดแล้ว
อืม
รีโหลด เย่
<laughs> รีโหลดมือเดียว
ไงต่อเอาเป็นว่ากระเป๋านายใส่อุปกรณ์แล้วกันเอาไปนี่
อืม
<laughs> เยี่ยม <laughs> โอเคฉันใส่กระเป๋าเปล่า <laughs> เบาดี
อืม
สบายสบาย
เข้าไหนเข้าหน้าเรื่องหลัง
แล้วฉันจะไปรู้ไหมตรงไหนข้างหน้าตรงไหนข้างหลังนายย่อให้ดูหน่อยฉันอยากเห็นสภาพตอนย่อ โอ้
สเตล
โอ้โหนี่เราแบบ หน่วยสว่างแท้ๆเลยเนี่ยดูรถดิ อลังการเฮ้ยเสียงอะไรอะ
ตำรวจไง
What นายลืม <laughs> นายลืมอุปกรณ์นาย นี่เอาใส่กระเป๋าไม่ได้อะ เอ๊ะฉันมีมานะฉันใส่ได้เอ๊ะ บักนิดหน่อย โอ้เรามีตัวประกันเสื้อเขียวหนึ่งคนที่ยืนเหม่อลอยอยู่ตรงนี้เยอะ
<laughs>
นายอยู่ทีมเดียวกับฉันไหมนายไม่บอกฉันเลย
ก็เดินมาตั้งนานแล้ว
นายไม่บอกว่ายามกำลังมา
มันก็มามองเอ๋ออยู่
แล้วเราต้องทำไงเรายิงมัน
<laughs> ก็เดินไป เดินตอนที่มันหันหลัง
แล้วฉันไม่ได้ยินเสียงเท้าเขาอะจะรู้ไหม
ก็มันไม่มีเสียงเท้าเขาไง
ที่ตายเกมเดา เยี่ยมในจัดการมันแล้ว
อืม
อุ้ยตกใจ
<laughs>
หน้านายมันน่ากลัวว้าหนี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 
โถเอ๋ย
ฉันทำ
ทำไมทุกคนถึงไม่ดูกันว่ามีกล้องหรือเปล่า
ไหนกล้องอะนายจัดการ
กล้องก็นั่นไง เพื่อตำรวจ
ไหน
นี่ไง
มันมีมาจากข้างในไหม ไม่มีเลยเหรอ
มันมาตรงเนี้ยสามตัวแล้วเนี่ย
โอ้นายยืนคุยกับตำรวจแล้ว เออเออทั้งหลายหวัดดี นี่แน่นี่แน่
<laughs>
นี่แน่ นี่แน่
ไล่ตกใส่หัวเมื่อกี้ <laughs>
แค่เนี้ย เดี๋ยวเอ้ย
แค่นี้คืออะไร พี่เอก็บุกซี่
เอา
ทำลายฟิวเร็ว
เปิดประตูยังไงอะเปิด
เราต้องบุกแบบ เอฟ บี ไอ เร็ว
พูดยังไงวะ
มาเร็วเคมเร็ว และไอ้ก้อนนั้นหายไปไหนแล้ว ไอ้ก้อนพังประตูหายไปไหนแล้ว
อยู่ในกระเป๋าพี่แอนนี่ไงเอาเข้ามาในห้องแล้ว
<laughs> ตำรวจวิ่งไปหาไอ้แอร์แล้วน่ะ
ไหน
เข้าไปใหญ่เลย
ไหน
เอา เอาไปแต่ เอ็ม สิบหก เข้าไป
มาสิ นี่สิ มาสิ โอ้ยผิดคน <laughs> นายก็สีเดียวกับตำรวจเลยตายเถอะ
เร็วไปเร็ว เร็ว พังประตูเร็ว
ฉันจะไปพังแล้วเนี่ยฉันมัวแต่มาเปลี่ยนมืออยู่เนี่ย ในห้องน้ำมีใครอยู่ไหม
หายไปไหนแล้ว
ไม่มีนะ
<laughs> หายไปไหนแล้ว เร็ว เราต้องพังประตู
พังสิโอ้โหน่ากลัวมาก <laughs> เสียงเนี่ย
<laughs> เร็ว
ลุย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  ลุยอ้าวตัวนายไปไหนวะ
<laughs>
ไปแล้วไงพังทำไมเนี่ยอ๋อนี่ไงเจอแล้ว
เอื้อ ประตูบั๊ก
อ้าว แล้วเปิดไม่ออกอ่ะ
เปิดไม่ออก
หรือมันไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อ่ะ อันไหน
มันพังไปหมดแล้วมั้งน่ะ
ก็มันเน้นที่ตรงข้างล่างเนี่ยนะครับสีขาวเนี่ย เสียงใครยิงอ่ะ
ลงข้างล่างไหน
ข้างล่างไงเฮ้ยนายนายนาย
ตำรวจมาเต็มไปหมดเลยสว่านมาเต็มไปหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย ตายยังเนี่ยโอเคยังไม่ตาย
<laughs>
แล้วฉันจะรู้ไหมว่าเลือดฉันเหลือเท่าไหร่
เดี๋ยวมันก็หิว
อ่า
ดูขอบจอ
เนี่ยสีขาวอยู่ตรงนี้
ไปกดฟิวเร็ว
นี่ไงมี
เอื้อเข็นคน
ฉันพร้อมเผาที่นี่แล้ว
แล้วคนหายไปไหนกันหมดนี่
มันเลยตำรวจ
<laughs>
ฉันรอยิงตรงนี้ปรากฏว่าเข้ามาจากข้างหลังจบเลย นายไม่ระหว่างรอนะเราจะไม่คิดจะปล้นโดยการยิงเย้ย มาไม่ต้องไม่เสียง
เกมนี้ไม่มีเสียง ไม่มีเสียงเดิน
อ้าวเก็บเก็บกระสุนได้ด้วยเนี่ย เอ้ยติดติด
ขโมยกระสุนเจอ ขโมยกระสุนตำรวจ
อ้าวใครปิดประตูล่ะ
มันมาใหญ่เลยมาข้างหน้าใหญ่เลย
ไอ้ตำรวจโง่เอ้ยนายปิดประตูทำไม
เอื้อยิงไม่โดน
ไอ้พวกตำรวจพวกนี้มันมาจากไหนกันนะ เอ้า มันวาร์ปมาต่อหน้าต่อตาฉัน นี่
<laughs>
ไอ้ตำรวจคนนี้คืออะไร พนักงาน อันนี้เหรอไอทีอุ้ย
แล้วมันแบน เอื้อ
ใครยิงฮะ
หนอนตาย หนูตาย
ใครยิงอ่ะ ใครยิง นั่นไงฉันเห็นตำรวจวาร์ปมาแล้วอ่ะ มีชิลด้วย
<laughs> ทำไมมันวาร์ปมือ
เอ้า ไอ้ตำรวจคนนี้มันทำไมไม่ตาย อืม
คือไปข้างบนเร็ว ไปกู้ฟิลอีก พี่แอร์อยู่ไหนแล้ว
ฉันอยู่หน้าร้านเพชรนี่แหละ มาขโมยเพชรก็ต้องมาร้านเพชร
แล้วก็ไม่หยิบของใส่ อาหาร กาแฟ บายบาย บอกให้ถอยไปไกล
โอ้ยฉันจะตายแล้วอัพ
เออ เร็ว เอากาแฟไปเร็ว
ไหน โอ้โห นาย มากันทั้งขยวงเลย
มากันใหญ่เลยมีใครวิ่งไปแพ้แล้ว <laughs> ใครวิ่งผ่านกันไปแล้วแหละ
ใครอะใครอะนาย นายไม่เกี่ยว โอ้ยกระสุนจะหมด
คนคิดสั้นเปล่าแบบ แบบใส่เสื้อมาเหมือนกับมาเป็นกับระเบิด มีการไปยิงศพซ้ำด้วย
ก็มันยังไม่ตายอ่ะ ไอ้กองนี่คืออะไรพีชีพ
กองพีชีพ
เฮ้ย มันไม่หมดสักทีอะฮะ อ้าวนายยิงใครวะ
รีบปล้นเร็ว
นายยิงใครเนี่ย เอ๊ะ ใช่ ฉันจะลงไปเอาสร้อยเพชรน่ะ
ไปเอากระเป๋าก่อน
ปลาเก๋า นายเจาะตู้เซฟไป ฉันจะหยิบจากในนี้ ฮะ วางเรียงตั้งเยอะหยิบมาได้ก้อนเดียว
หย่อ
ฉันจะทำหน้าที่เก็บของ อย่างใจเย็น และนายก็ คอยระวังหน้าหลังซ้ายขวาให้ฉันแทนกันแล้วกันนะ อ้าวอะไรวะ เสียงใครยิงกระจกอะ
<laughs> มีอยู่คนเดียว
ใครอะ ก็จะคิดว่าตำรวจมา
ใคร
โอ้ย แหวนตกพื้น เก็บกัน โอ้ย
พี่แอร์มีใคร
โอ้ย โอ้ย มันมาเต็มเลยอ่ะ
มีใครมาย่อตรงนี้ด้วย
นี่แน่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  ฉันจะตายแล้วนาย มันไม่สนใจฉันมันเดิน มันเดินไปไหนเนี่ย อ๋อ มันเดินไปหานาย นี่แน่
เออสว่านมันเอาเกาะมาด้วย ตายซะ
ฉันยิงเอง
พี่แอร์เนี่ยมีมีคนนั่งอยู่ตรงนี้ด้วยเปิดประตูนี่สิ เนี่ยประตูเนี่ย
<laughs> มันเป็นอะไรอะ
<laughs> มาย่ออยู่
นี่แน่โอ้ยเขาทำอันนี้ ฉันจะไปเก็บเพชร
ใครทำสปริงหล่น
ต่อแล้ว ฉันไม่สนไม่แคร์กับสิ่งที่นายกำลัง present หรอกนะ นายไปเก็บในตู้ซะไป
อืม
กว่าจะได้มือ อุ๊ย แหวนตกอีกแล้ว
อืม
เอ้า ล้น อ้า คว่ำ
ความได้ไง
มันคว่ำแล้วมันก็
มือก็มี
มันหกหมดเลยอะที่ฉันใส่ไว้อะ
โลกมากเอง
โอ๊ย ใครยิงตูด ไอชิวนี่มาจากไหนเนี่ย
<laughs> ไอคิวไหน
ชิวอ่ะ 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 อู้ได้มีมีทองด้วย
ก็บอกแล้วว่ามันมีตัวโล่
เอ้ยอ่ะ
อ่าฉันโดนยิง <laughs> เข้ามาเถอะครับ
ฉันไม่เข้ามาหรอก นี่แน่ นี่แน่ โอ้ย กระสุนหมดอ่ะ ยิงผ่านลูกกรงได้ไหมอ่ะ โอเค ฉันจะไปเอา
ยิงผ่านได้สิ
ทองก้อนนี้
เกมมีคุณภาพ
อืม อืม เสียงเป้ง อุ้ย ฉันตกใจ อุ้ย ฉันตกใจหลายรอบแล้วนะกับเกมเนี้ย
เกิดอะไรขึ้น
เออนี่
และ <laughs> ไอตัวนั้นเหรอเนี่ย
อ่ะ แล้วฉันทิ้งทองไว้ตรงไหนวะ แกทำทองฉันหาย เดี๋ยว
<laughs>
ดี
ทองอยู่กับศพนั่นแหละดูแล้ว ดิ้ง
โอ้โห แล้วมันก็ทำถุงฉันหกหมดอีกแล้วอะ ต้องใจเย็นขนาดไหนเนี่ย
<laughs>
แล้วเมื่อไหร่ฉันจะเสร็จเนี่ย
เดี๋ยวก็เสร็จ สักวันหนึ่ง
ฉันต้องฆ่าล้างผลาญสถานีตำรวจไปกี่ที่เดี๋ยว มัน
<laughs>
มันมาพลีกายให้กี่ร้อยคนแล้วเนี่ย
มามาหลายร้อยคนละจะหมดประเทศละ
เพื่อโจรสองคนที่พยายามจะปล้นร้านทอง เฮ้ย
<laughs>
กระสุนฉันหมด
อืม
นายอย่าพึ่ง โอ้ย ฉันไม่ไหวแล้วอ่ะ มันเข้าหน้าเข้าหลังเลยอ่ะ เอาแล้วนายปิดประตูทำไมเนี่ย
อ่าโจรมันปิด
ฉันอยากเข้าเดี๋ยว
<laughs> ไม่ได้ปิด <laughs> เข้ามาเร็ว
โอ้ย ฉันจะตายแล้วขอเข้ากรงหน่อย
<laughs> เมื่อกี้ตำรวจมันปิดประตูใส่
มันขังนายอ่ะ นายอยู่ในกรง
อืม
เราอยู่ในกรง นี่เราเป็นโจรต้องอยู่ในกรง เย้ย มายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้ทำไมไม่เข้าไปกับเพื่อนเรา
<laughs> ยื เออ กำลังคิดอยู่ว่าบุกดีไหม บุกไปแล้วก็เรียกมาตลอด
เขาเรียกว่ากำลังเสริม อีตัวนี้นี่ อืม ฉันรำคาญฉันเดินไปจ่อเลย
อ่าช้ามากเลย
ใครมาทำ
อย่า
ถุงเพชรฉันหกอีกนะ
โดดลงหน้าต่าง
ฉันจะฆ่ามันให้หมด ฆ่ายันศพที่ตายแล้ว
คชิง
โอ้ย มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วอะไร
มาจากไหนเนี่ย ฉันเป็นคนดีที่ฆ่าเฉพาะตำรวจ เสียงอะไร พี่จะคิดว่า
ช่างเงียบเหงาอะไรอย่างงี้
เราไม่น่าจะขนไปหมด
คนไปหมดคืออะไร
คือคิดเลขก็ขโมยได้ <laughs> คือคิดเลข เอา เอ้ย มันเต็มกระเป๋า โอ้ย ใครยิงอ่ะ โอ้ย ใครยิงอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว
ใครยิงได้นอกจากตำรวจ <laughs> แล้วไม่ยิงอะไรเสียงดังแกรด
กระสุนฉันจะหมด ขอเข้ากรงหน่อย
ยิงหัวมันสิโถ่เอ้ย
<laughs> ฉันต้องการ
และอะไรมัน มาถูอยู่
<laughs> ฉันต้องการในตัวล่อในการยิงเพื่อชาร์จแบตเลือด
ยิงเล็งมะเนี่ย
นายขโมยเสร็จยังเนี่ย ฮะ
ข้างในหมดแล้ว
เออ นายใช้เวลานานมาก
เหลือแต่ข้างนอก
รู้ไหม ฉันขโมยไปได้เกือบครบทุกตู้แล้ว ถ้าไม่มีตัวอะไรวะ วิ่ง
<laughs>
มันวิ่งไปไหน
วิ่งมาแล้วก็วิ่งไป
อะไรของเขานะ เขาเอา
แล้วทองก้อนนั้นหายไปไหนละก้อนที่พี่แอถือไป
อ่ะแล้วตัวเขาเขาวิ่งหนีไปไหนนะ โอ้ย ฉันใส่กระเป๋าเรียบร้อยแล้ว ฉันทำงานดี นี่
แล้วไม่เอาเข้าไป เอาเข้ารถ
ไม่รู้อะ ทำไงอะ ก็มันล้นกระเป๋าแล้วเนี่ย จะเอาเครื่องคิดเลขอะไร มันหยิบเอาใส่ทำไปไม่ได้ หมดแล้วมั้ง
คนไปอีกสิ
ในกอง
ยังไม่หมดเลย
ช่องหน้า อ้ย มันรั่ว มันไหลออกอะ โอ้ย ฉันโดนยิงสิข้างข้าง มีคนเข้าอะ ข้างเข้า แน่
ข้างเข้าคือ
โอ้ยหลังก็เข้าโอ้ย
ก็ยิงสิ
ฉันติด ฉันวิ่งไม่ได้ โอ้ย มาจัดการอีที่แทนได้ไหม
เอื้อ
ฉันขอหลบหลังนาย
<laughs> อ่ามาอยู่ใกล้ทำไม ปืนยิ่งยาวอยู่
<laughs> ฉันอยากได้ระเบิดพลีชีพ
แต่ว่ายาวแล้วก็ยิงไม่โดน นั่นนะเข้ามาอีกแล้ว
นี่คือเพชรที่ฉันพยายามจะหยิบ มันหล่นหมดแล้ว ฉันเหนื่อยกับการเรียงเพชรใหม่แล้ว
มันหนี
มันเปื้อนเลือดด้วย ใครจะรับซื้อฉันต่อเนี่ย มันมีอาถรรพ์ กว่าฉันจะได้แต่ละชิ้นมันทรมานแค่ไหน ทำไมกัน ทำไมกัน ฉันว่านะฉัน ขโมยแค่นี้พอนะ แสงไฟนี้มีไว้ทำไมกัน กลัวฉันมองไม่เห็นเลย
<laughs> แล้วทำไมตัวเด้งกัน
อะไร โอ้โห มาอีกแล้ว ฉันไม่ไหว
เร็วรีบ
นะ
รีบไปเร็ว รีบหาเงินรีบไปเร็ว แล้วไอ้แล้วอีกถุงหนึ่งนี่อะไรเนี่ย
นายหลังเข้านายเต็มๆเลย
เอื้อถอยไป เกะกะจังเลยตำรวจเนี่ย
ใน ในวิ่งเหวี่ยงกระเป๋าขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยมีหน้าอะไรมันโหก <laughs> วิ่งทีนึงเหวี่ยงสามร้อยหกสิบองศา ยา
นี่ไงเจ็ดหมื่นแล้วเนี่ย
ยา
ออกมาทางหน้าต่างเร็ว ออกมาทางหน้าต่างเร็ว
โอ้ยมันมีคนคลุมฉันอยู่เต็มไปหมดเลย
ออกมาทางหน้าต่างเร็ว
นายยิงฉัน
ยิงอะไร
ฉันนอนตายอยู่คู่กับศพตำรวจเนี่ย
Revive กำลังช่วยกำลังหยิบขึ้นมา กระสุนเต็มเลยเนี่ยดูตรงพื้น
โอ้ไม่ไหวแล้วอ่ะ ฉันเจอหนึ่งอัน
เดินไปไหนละ
ไปละเอาอันเดียวเนี่ยจบพอกลับ อุ๊ยหลุดมือหยิบใหม่ กระโดดเอ้ยเจ้า
เก็บให้ได้สี่หมื่นห้าจะได้ไปซื้ออะไรได้
นี่ไง
มาอีกแล้ว
ที่ได้ต้องศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเค
เออ
เยอะตกใจ นายมาทำอะไรตรงนี้ที่ย่องย่องแล้วก็ไปไอ้ไอตัวนี้มีมันพิลึกจริงๆนี่แน่
เป็นไร
เฮ้ย ไอตัวว่างกับดักเนี่ยตลกจริงเลยออฟไปเถอะฉันไม่ไหวแล้วอะ
ยิงอะไร เออ นี่ไงเจ็ดห้าแล้วไปเร็ว
ไปเถอะฉันไม่ไหวแล้ว
ว้าวมาใหญ่เลย
เออมันมาอีกไปขโยงเลย
แย่กดปุ่มเร็วกดปุ่มข้างในเร็ว
ลาก่อนเอ้ามือฉันอยู่ไหนฉันหามือไม่เจอ
กดปุ่มเร็ว
โอ้ย